Okay. Hello. Let's say good afternoon uh, to student in primary three นะครับ สวัสดีตอนบ่ายกับเด็กๆ ชั้นป .สาม อ่ามาเจอกับคุณครูวีรยุทธ์ทิพย์มณีในวิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอเค What will we do for today? วันนี้พวกเราจะทำอะไรกันนะครับ อ่า คุณครูจะนำเสนอนี้ครับ เอ้ย ทำไมมันเป็นภาษาที่เราไม่เคยได้ยิน <laughs> สรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ เออ ทำไมมันฟังยากจังเลย สรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ก็มันก็เป็นคำที่เราเคยได้ยิน เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไร มันเป็นตัวไหนเขียนยังไง อ่านยังไง เราไม่เคยรู้จักประเภทมันเฉยๆ อันนี้ภาษาแบบว่าด็อกเตอร์เขาใช้กันนะครับ เราก็คำสรรพนามก็คือประธานเจ็ดตัวที่คุณครูยุทธเคยสอนนั่นเองอ่ะมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งไง มุมจอ I <coughs> I นะครับ I I แปลว่า I แปลว่าฉัน ทีนี้ฉันเนี่ยมันไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของไง มันจะเป็นเจ้าของก็ต่อเมื่อ I เนี่ยเขียนเป็น my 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 แปลว่าของฉัน my ของฉันนะฮะ เนี่ยความหมายของมันของฉันนะครับ อ่ะ ตัวอย่างประโยค It's my wallet. It's my wallet. ก็มันเป็นกระเป๋าสตางค์ของฉันนะครับ การเอาไปใช้ การใช้คำว่า my เข้าไปในประโยคมันแสดงให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ my แปลว่าของฉันก็ของฉันไง อ่า แบบนี้เอง ตอนแรกขึ้นหัวมาสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ possessive pronoun โอ้โห ภาษาอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะ ต่อมา you อันนี้คุ้นนะ you คุ้นไหม you you แปลว่าคุณ ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของก็เอาของไปใส่ ของคุณ แค่นี้ยากไหม ของคุณนะครับ เอาเอาไปไหนล่ะ หาย <laughs> ทำไมมันหายอ่ะ โอเค จากคำว่า you ก็กลายเป็น your นะครับ I กลายเป็น my แปลว่าของฉัน you แปลว่าคุณ กลายเป็น your your แปลว่าของคุณนะครับ ของคุณ ตัวอย่างประโยค ตัวอย่างประโยค จะพูดอะไรต้องมีตัวอย่างให้ดู ไม่งั้นไม่เข้าใจ It's your skateboard. It's your skateboard. มันคือสเก็ตบอร์ดของคุณ มันคือสเก็ตบอร์ดของคุณนะครับ ต่อไป I you ต่อจาก you แล้วอะไรใครรู้ หลายคนตอบได้ตอบได้ทั้งหมดนั่นแหละครูยุทธรู้เพราะว่าให้ท่อง You แล้วก็ we อ่า I you we we หมายถึงพวกเรา คนเยอะๆ แล้วมีเราอยู่ในนั้นด้วยเป็นส่วนหนึ่ง เรียกว่าพวกเรา อ่า พวกเรา แล้วของพวกเราล่ะคำว่า our ออกเสียง our เหมือนน้องพ่อภาษาอีสาน our เออ เข้าไปด้วย our นะครับ our แปลว่า ของพวกเรานะของพวกเรา อะไรที่เป็นของพวกเราด้วย เป็นของพวกเราได้บ้าง They are our bike. อืม <laughs> They are our bike. จักรยานพวกนั้นนะอ่าแปลว่ามีหลายคันสินะ เป็นของพวกเรา โอเคนะครับ ต่อมา they they แปลว่า พวกเขา คนเยอะๆ แต่เราไม่เกี่ยวอ่าเราอยู่ฝั่งนี้ คนเยอะๆ อยู่ฝั่งโน้น เรียกว่า they พวกเขา แต่ถ้าคนเยอะๆ แล้วมีเราไปอยู่ด้วย แล้วมีเราไปอยู่ด้วย เราจะเรียกว่าพวกเรา เพราะเราไปอยู่ด้วย ถ้าคนเยอะๆ แล้วเราไม่เกี่ยว พวกเขานู่นน่ะ พวกนู้นน่ะนะ พวกเขาคำว่า they นะครับ they แล้วของพวกเขาอะ their นะ their they กลายเป็น their their หมายถึงของพวกเขานะครับ ของพวกเขา ตัวอย่างประโยค It's their boat. It's their boat. เรือลำนั้นน่ะเป็นของพวกเขาอ่าจะมีเจ้าของอยู่สองสามคนนะครับ It's their boat. เรือมันเป็นของพวกเขานะครับ He เอ้าผู้ชายแล้วสิใช่ไหม He หมายถึงเขาแล้วคุณครูยุทธบอกว่าให้แปลว่าเขาซะมันจะได้เข้าใจง่าย He เขา ของเขา his his <laughs> his หมายถึง ของพวกเขานะหมายถึงของพวกเขานะครับอืมตัวอย่างประโยคตัวอย่างประโยค It's his comb. It's his comb. หวีหวีมันเป็นของเขาอ่าหวีเนี้ยเป็นของเขาแต่ครูยุทธพกหวีได้ไหมครูยุทธพกหวีไม่ได้โอ้ไม่จำเป็นนะครับอ่าโอเคต่อมา she อ่า she เชเชเสียง sh ออกเสียงเชเช She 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 หมายถึงผู้หญิง she หมายถึงผู้หญิง แล้วแล้วของคุณครูยุทธบอกว่าให้แปลว่าเธอนะเพราะว่าเพราะว่า he แปลว่าเขา เป็นผู้ชายให้แปลว่าเขา ส่วน she นะครับ she เป็นผู้หญิง ก็ให้แทนว่าเธอแล้วกัน ส่วน you เราจะแปลว่าคุณอย่างเงี้ยนะ เพื่อให้ง่ายต่อการแปลและความเข้าใจนะ she นะครับ หมายถึง เธอ แล้วของเธอล่ะ ของเธอ โอเค her ออกเสียง her her แปลว่าของเธอ ตัวอย่าง มีตัวอย่างประโยคไหม มีสิ It's her purse นะ It's her purse กระเป๋าสตางค์นี้ เป็นของเธอนะครับ การเอาไปใช้นะ แบบนี้แสดงความเป็นเจ้าของ ภาษาไทยต้องใส่คำว่าของเข้าไปใช่ไหมครับ ของฉัน แต่ฝรั่งไม่ต้องเปลี่ยนคำไปเลยเป็น my เปลี่ยนจาก I เป็น my ไปเลย อย่างนี้เปลี่ยนจาก you เป็น your เปลี่ยนจาก we เป็น our เปลี่ยนจาก they เป็น their เปลี่ยนจาก he เป็น his เปลี่ยนจาก she เป็น her เห็นไหมฮะ ความจริงอะมันมีอยู่ ห้า ช่องนะไอ้ตาราง pronoun เนี่ยนะ โตขึ้นไปแล้วค่อยปวดหัว โอเค อยู่ป .สาม เอา สอง ช่องป .สี่ เพิ่มอีก หนึ่งป .ห้า เพิ่มอีก หนึ่งป .หก เพิ่มอีก สอง ครบนะ ตอนนี้เราได้ I you we they he she it ไปแล้ว ทีนี้ ช่องที่ สอง ของมันนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของ my your our their his her อันนี้ต้องท่องแล้วนะหนูนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่จะใช้อยู่ตลอดนะครับ จะต้องใช้อยู่ตลอด ถ้าไม่เข้าใจก็ก็มึนเลยนะครับ โอเค ต่อมากิจกรรม let's read อ่านคล่อง คล่องไหม คล่องไหมครูยุทธภูมิใจมากกับป .สาม รุ่นนี้ สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้เร็วกว่าที่คิดรู้งี้นะนะครับ จับไปเรียน phonics ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้วเนาะใช่ไหมอ่านได้ขึ้นมาปหนึ่งอ่านภาษาอังกฤษปอแข่งกับภาษาไทยไปเลย It's oh no let's read นะครับ อ่านคล่องนะครับ Can you read ฟังและอ่านตาม ฟังและอ่านตามฟังครูยุทธครับ และอ่านตามด้วยนะ คุณครูจะอ่านสองรอบให้หนูอ่านตามหนึ่งรอบนะครับ อ่านดูที่เมาส์นะครับ ดูที่เมาส์ Is this Bob's book? Is this Bob's book? เก่งมากอ่ะอ่านตามอ่านตาม Is this Bob's book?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  โอเค ต่อมา Yes, it is. Yes, it is.
It is Bob's book. It is Bob's book. Yes, it is. Yes, it is. It is his book. It is his book. โอเคไหมฮะ เก่งมากนักเรียนที่อ่านตามนะครับ คุณครูพยายามอ่านเว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรคให้หนูทันทีละคำเอามือชี้ตามแล้วจำนะครับเอามือชี้ตามแล้วจำเฮ้ยมันอ่านว่า is ได้ยังไง ก็ครูจะสอนว่า i คือสระอีแล้ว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 ซอตัว s ก็คือซอโซ่ใช่ไหมมันก็คือ อีซอ อีซอ is ใช่ไหมประมาณนั้นใกล้เคียงเราสามารถเดาคำอ่านได้ โอเคมาดูกันนะครับทำไมต้องอ่านด้วย Is this Bob book? แปลว่าอะไร นี่คือหนังสือของบ๊อบใช่ไหมอ่า มันเป็นเครื่องหมายคำถามนี่คือหนังสือของบ๊อบใช่ไหมคำตอบของเขาคืออะไรครับ Yes, it is. อ่า Yes, it is แปลว่าใช่แล้ว แม่นแล้ว ต่อมา It is Bob's book. It is Bob's book. แปลว่ามันคือหนังสือของบ๊อบไงนะฮะแค่นี้เอง แล้วเขาก็เอาคำ possessive เอาคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ มาใช้นะครับ ก็คือคำนี้ครับคำว่า his เห็นไหม It is his book. มันเป็นหนังสือของเขานะครับ เราสามารถพูดได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาอันนี้คือรูปอะไรเนี่ย it's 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 a sock. Oh, no, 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 it's socks นะครับ เป็นถุงเท้าสองข้างนะครับ นับเป็นพหู มีสอง socks เติม s ด้วย โอเค อ่านตามนะครับ Are these Sandy's socks? Are these Sandy's socks? โอเค นะครับ ต่อมาประโยคนี้ครับ Are these Sandy's socks? Are these Sandy's socks? โอเค อย่าลืมอ่านตามที่ Are these Sandy's socks? Are these Sandy's socks? โอเค ตอบ Yes, they are. Yes, they are. They are Sandy's socks. They are Sandy's socks. Yes, they are. Yes, they are.
They are her socks. They are her socks. โอเคนะครับ ก็มาถามเขาบอกว่า Are these Sandy socks? นะครับ แปลว่าอะไร ก็คือนี่คือหนังสือของบ๊อบอ้าวตายแล้วสิ ไม่ใช่ เขาบอกมันต้อง เออ คุณครูไม่ได้แก้ไข PowerPoint กับขอโทษผู้ปกครองนะครับ แล้วก็บอกเด็กๆ นี่มันคือถุงเท้า เดี๋ยวคุณครูแก้ไขเดี๋ยวนี้เลย อะไรเนี่ยนะครับสิ้นสุดการนำเสนอไปก่อน ถึงหน้าไหนเนี่ย นี่คือหนังสือ ไม่ใช่หนังสือ โอ้ย นี่คือ งอถุงโทเอาเท้าของใครฮะ ของแซนดี้ นี่คือถุงเท้าของแซนดี้ใช่ไหมโอเค อ่าอ่าอ่ามีคุณครูขิงนะครับ ส่งงานของหนูๆมา โอเค เอาใหม่อ่ะ Are these Sandy socks? นะครับ นี่มันคือถุงเท้าของแซนดี้ใช่ไหม <laughs> ใช่แล้วนะ ตอนนี้ใช่แล้ว โอเคเขาบอกว่า Are these Sandy socks? เขาให้พูดซ้ำๆ เพื่อให้หนูจำรูปมันได้นะครับนะคำตอบตอบว่า yes they are. Yes they are แปลว่าใช่แล้ว ต่อมา They are Sandy socks. They are Sandy socks นะครับ มันคือถุงเท้าของแซนดี้ They are her socks. มันคือถุงเท้าของเธอ เพราะแซนดี้เป็นผู้หญิงฮะ ต่อไปมีอีกไหมอ๋อ นี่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  Is this your drums? No no no. Is this your drum? อย่าลืมอ่านตามหนึ่งสองสาม Is this your drum? Is this your drum? เสียงสูง ต่อมา Is this your drum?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  Yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Yes, it is นะ It is my drum. It is my drum. It is my drum. It is my drum นะฮะอ่ะ Is this your drum? นี่คือกลองของคุณใช่ไหมนะนี่คือกลองของคุณใช่ไหมอ๋อไอ้นี่ drum นี่หมายถึงกลองนะครับ กลองกลองกลอง ต่อมาเขาบอกว่า It is my drum. It is my drum. นี่มันคือ อ๋อ เออแปลว่าการทำงานดึกๆนี่ไม่โอเคนะ สมองเบลอนะครับ มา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  พลาดแล้วพลาดอีกนะครับ มันคือตรงนี้นี่ ใช่แล้วมันคือตรงนี้ ใช่แล้วมันคือตรงนี้ ใช่แล้วสิ ตึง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  ไปแล้วนะคุณครูยุทธไปแล้ว สมองสมอง โอเค เอาใหม่นะครับ Is this your drum นะครับ แปลว่า นี่คือกลองของคุณใช่ไหม นะอ่ะแล้วคำตอบคืออะไรอ่ะ Yes it is อ่าใช่แล้วนะครับ ต่อมา It is my drum แปลว่ามันคือกลองของฉันนะครับ มี new words new word ก็คือ new my words คำคำใหม่นั่นเอง socks คำนี้ครับ socks S O C K ต้องมี S เสมอ เพราะว่าถุงเท้ามันมีอยู่สองข้างใช่ไหมฮะเวลาใส่ใครใส่ถุงเท้าข้างเดียวไหมใส่ได้นะครับ ไม่เป็นไร คนก็จะมองแปลกๆเนาะ socks หมายถึงถุงเท้า แล้วก็ a drum a drum drum แปลว่ากลอง <coughs> นักเรียนคงเคยได้ยิน drum major นะ drum major ก็คือคนคุมจังหวะกลองก็จะโยนคาถาทัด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 จึงทัดจึงทัดจึงใครอยากเป็น drum บ้างนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ how well did you read นะครับ how well did you read อ่านแล้วตอบคำถามสิ Look match and complete look match and complete นะครับ ดูภาพแล้วก็จับคู่รูปภาพนะครับ จากเรื่องที่อ่านเมื่อกี้จำได้ป่ะ book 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 ก่อน Magic World โลกมหัศจรรย์นะครับ นี่เป็นของบ๊อบใช่ไหม ต่อไปต่อไป sock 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 เป็นของใครนะเมื่อกี้จำได้ป่ะ Sock เป็นของแซนดี้โอเค และ drum เป็นของใครครับ drum เป็นของฉันไง ของฉันก็คือคำว่า my นะฮะจากนั้นเอาไปเขียนเติมประโยคให้สมบูรณ์ It is book อ่าหนังสือหนังสือหนังสือของใคร หนังสือของบ๊อบก็จะได้เขียนได้อย่างนี้ครับ It is Bob's อย่าลืมคุณครูสอนตั้งแต่ต้นต้นบทเลยก็คือ apostrophe แล้วก็ s แบบนี้แปลว่าของนะครับ It is Bob's book หนังสือมันเป็นของบ๊อบนะต่อมา socks นะครับ socks ถุงเท้าถุงเท้าเป็นของใครครับ ของแซนดี้ถุงเท้ามีอยู่สองข้างถุงเท้ามีอยู่สองข้างก็เลยใช้ they they are Sandy's socks They are Sandy's socks แบบนี้นะครับ และสุดท้ายเอาอะไรไปใส่ละ เหลืออะไร ใครไม่รู้ข้ามเลยได้ไหมไม่เฉลยได้ไหมอันนี้ <laughs> เฉลยหน่อยก็ได้ อ่า โอเค อันนี้ต้องเขียนว่า It is my drum It is my drum มันคือกลองของฉันเอง อ่ะทีนี้นะครับ เข้าสู่ช่วงท้ายๆนี่จะเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะนะครับ ก็คือเอาความรู้ที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นมานะครับ สามสี่ ชั่วโมง เอามาทำแบบฝึกหัดแล้ว อันนี้มันเป็นหนังสือเก่าจะเห็นว่าคนเก่าที่ทำไว้นะครับ คุณครูขีดถูกหมดเลย แล้วก็โอ้โห นี่สองข้อต่อคะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้ารวมแล้วได้สิบคะแนนสิบเต็มสิบลายเซ็นยึกยือยึกยือ นะครับ โอเคอ่ะมาดูกัน เราต้องเขียนได้ไงฮะ เขียนประโยคเกี่ยวกับการแสดงความเป็นเจ้าของ โดยใช้ข้อมูลจากตารางลองมาดูตารางนะครับ ฝั่งนี้เป็น name ฮะ name แปลว่าชื่อมี มาลี สุชาติ มานี บุญมา โอ้ชื่อลาวมาก เออ ขอโทษ ชื่อลาวไม่ได้ ชื่อแบบว่าโบราณมากนะครับ บุญมา อารีดะไนนะฮะ มาลี สุชาติ มานี บุญมา อารีดะไน โอเค มาลีเขามีอะไรฮะ เขามี purse ใช่ไหม เขาติ๊กตรงเนี้ยแปลว่ามาลีมี purse ข้างหลังเขาให้อะไรมา color color แปลว่าอะไร เออ color แปลว่าสีนะครับ color แปลว่าสี มาลี สีนะฮะ สุชาติ อย่างนี้ สุชาติมีอะไรฮะ สุชาติมี wallet อ่า อันนี้ของสุชาติ อันนี้ของสุชาติ อันไหนเนี่ยมีสองอัน สุชาติมี wallet สีนี้ครับ B L A C K อ่านว่า black โอเค เก่งมากครับ ต่อไป มานี่ มานีมีอะไรฮะ มานีมีนา ตาดู ปู อะไร <laughs> ไม่ใช่ มานีเขามีอะไรฮะ เขามีสเก็ตบอร์ดนะครับ สเก็ตบอร์ด รู้จักสเก็ตบอร์ดไหมอันนี้เนาะ สเก็ตบอร์ดสีอะไรฮะ สี blue นะ blue ก็คือสีฟ้านั่นเอง บุญมาอ่ามาดูบุญมา อืม บุญมาเขามีอะไรฮะ มี umbrella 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 ของบุญมาสี yellow อ่าในอะไร yellow อันนี้ป่ะ อันนี้สิ yellow นะฮะ โอเค ต่อไป อารี อารี อารีมี มี umbrella เหมือนกันเลย แต่ umbrella ของอารีเป็น green green umbrella and the last one Danai Danai has wallet and his wallet is brown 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 แปลว่าสี สีนี้เหรอ สีนี้ไหมไม่รู้ อ่ะ มาดูกันเฉลยดีกว่าเนาะอ่ะกระเป๋าสีดำๆนี่ของใครเนี่ยอ่าเขาเขาเอามาลีเป็นเป็นนี่ มาลีเขามี purse purse สีแดง ต่อไป สุชาติครับ หมายเลขสองสุชาติมีอะไร สุชาติมีอะไร สุชาติมีกระเป๋าสตางค์สีดำ มานีครับ มานีมีอะไร มานีมีสเก็ตบอร์ด สีฟ้า บุญมาฮะ บุญมามี บุญมามี umbrella สี yellow บุญมา อารีอารีอารีมี umbrella สี green และสุดท้ายเดนไนมีอะไร เหลืออันไหนก็อันนั้นเลยครู <laughs> ด้านในมี wallet นะครับ สี brown brown wallet black wallet blue skateboard red purse yellow umbrella green umbrella นะครับ แค่นี้ ทีนี้เราก็เอาข้อมูลที่เรามีตรงนี้นะเอาข้อมูลตรงนี้ มาเติม เติมในช่องว่างจากข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ข้อ หนึ่ง เขาเติมให้แล้วครับ Mali's purse is red นะ Mali's purse is red her purse is red ดังนั้นดังนั้นเราก็ยึดโครงสร้างนี้สิ การสังเกตนะการเรียนรู้อะสังเกตมาลีใช่ไหมอ้าวต่อไปสุชาติครับ สุชาติมีอะไรฮะ สุชาติมี wallet ใช่ไหมฮะ ก็เป็นสุชาติ wallet ไง ใช่ไหมเออก็สุชาติ wallet มันก็เหมือนกันเลยกับโครงสร้างข้างบนเห็นไหมครับ is red กับ is black นะครับ ต่อไปต่อไปอ้าวมี wallet is black ด้วย อ๋อ ตรงนี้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  เอออ่าตรงนี้ต้องใส่คำว่าอะไรลงไปฮะ ใส่คำว่า สุชาติเป็นผู้ชายใช่ไหมสุชาติก็ต้องใช้คำว่าอะไรครับสรรพนามความเป็นเจ้าของ คือคำว่า his ใช่ไหม his อ่า <laughs> his นะครับ โอเค his wallet is black นะฮะใช้คำว่า his นะครับ ของเขานะกระเป๋าสตางค์ของเขาสีดำนะมีตัวอย่างอยู่ไหมโอเค ข้อสามหมายเลขสามครับ ใครอยู่หมายเลขสามมานีไง มานีอยู่เลขสามโอเคมาลิอยู่หมายเลขหนึ่งสุชาติอยู่เลขสองมาลีอยู่เลขสามมาลีมีอะไร นูมาลีมีลูกแมวเมียวมานีนะครับ หมายเลขสามมีสเก็ตบอร์ดเห็นไหมครับมานี skateboard is blue is blue แล้วมันต้องมีอะไรต่อนะมันไม่จบแค่สีอันแรกใช่ไหมครับ มานีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงมานีมีเด็กผู้ชายชื่อมานีไหมไม่มีนะฮะ ดังนั้นมานีก็ใช้คำว่า her ใช่ไหมครับ her skateboard is blue ฮะถ้าอย่างเงี้ยได้ไหมได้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 โอเคนะครับ ก็คืองานที่จะต้องทำมาส่งคุณครูนะครับ ลงในสมุดนะครับ ก็คืออันนี้ let's think คิดวิเคราะห์นะเฮฮาพอสมควรคุณครูก็เขินๆน่ะนั่งพูดอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> Okay, for today, let's say goodbye. Have a nice day.